วันนี้ผมมาชวนคุยเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับ ผมว่ามีหลายเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอธิบายให้ฟังกันนะครับ แต่ว่าก็ว่านะครับ ปีนี้นี่มะม่วงติดดีมากเลยนะครับ เยอะไปหมดเลย ผมว่าอุณหภูมิกับอากาศมันเหมาะสม สำหรับช่วงนี้นะครับ ที่ทำให้มะม่วงมันติดผลดี สวัสดีครับ ผมอุทัยเกษตร เอส ดี นะครับ ผมเกิดและเติบโตในครอบครัวที่ทำอาชีพเกษตรนะครับ และได้มีโอกาสได้ทำงานบริษัทเคมีเกษตรอยู่หลายปี ถ้าวันไหนเห็นคลิปวิดีโอของผมโผล่ขึ้นมา ก็แสดงว่าผมมีอะไรที่เป็นข้อมูลและมีประโยชน์สำหรับท่านมาอธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้นี่มาเปิดคุยกันที่นี่เลยนะครับ สวน จะเรียกว่าสวนไหม เคยเป็นสวนแล้วกันครับ อันนี้คือสวนของที่บ้านนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็น พื้นที่ที่เคยเป็นสวนมะม่วงนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยประมาณนะครับ น้ำท่วมใหญ่ที่นี่ หลังจากน้ำท่วม สองสาม เดือนผ่านไปเนี่ย มะม่วงทั้งแปลงตายหมดนะครับ เป็นสิบไร่เลย นะครับ ทุกวันนี้นี่ก็ยังมีพื้นที่ที่ปลูกอยู่จำนวนเล็กๆน้อยๆไว้แถวๆบ้าน เอาไว้กินเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ แต่ว่าถ้าในสวนที่เคยเป็นอาชีพเก่าดั้งเดิมของครอบครัวเนี่ยนะครับ มะม่วงเนี่ยตายหมดทั้งแปลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ ถ้าใครถามว่าทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับการเกษตรก็บอกว่าตอนนี้คือปลูกกระถินนรงค์ นะครับ เอาเป็นธุรกิจไม้ฟืนกันละกัน เพราะว่านานๆปีก็จะมีคนมาเหมาตัด เอาไปทำไม้ฟืน นะครับ ตอนนี้ที่สวนก็เลยไม่มีมะม่วงแล้ว จะมีอยู่เล็กๆน้อยๆเอาไว้กินบ้างเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะมาคุยในเรื่องของ อ่า สินค้าอีกแบบหนึ่งที่เขาขายกันอยู่ในร้านเคมีเกษตรที่เกษตรกรใช้เป็นส่วนมากเลยแล้วอาจจะ ยังมีความเข้าใจอะไรบางอย่างที่อาจจะคลาดเคลื่อนก็คือเรื่องของปุ๋ย ปุ๋ยที่เราพบเห็นในร้านเคมีเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยน้ำ นะครับ ถ้าใช้คำว่าปุ๋ยมันมีกฎหมายเข้ามาควบคุมทั้งหมดนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักนิยามของคำว่าปุ๋ยกันก่อนนะครับ ว่าอะไรที่เราเรียกว่าปุ๋ยบ้าง นิยามของปุ๋ยง่ายๆนะครับ ว่า คืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราเอาไปใช้กับพืชที่เราปลูกแล้วให้ธาตุอาหาร นะครับ อันนี้คือนิยามกว้างๆของปุ๋ย หมายความว่าไม่ว่าเราจะ ใช้อะไรไปแล้วนะครับ ได้เป็นธาตุอาหารในต้นพืช เราจะเรียกมันว่าปุ๋ยทั้งหมด นะครับ รวมทั้งขี้หมู ขี้ไก่ ขี้ค้างคาว สารเคมี ยิปซัม อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผู้ขายเขาเคลมว่ามันให้ธาตุอาหารกับพืชเนี่ย อันนั้นจะเข้าในส่วนของปุ๋ย ซึ่งธาตุอาหารที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ว่าที่เอามาใส่แล้วพืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้เป็นประโยชน์เนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่สามกลุ่ม นะครับ กลุ่มแรกก็คือธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารหลักก็คือ เอ็น พี เค ที่เรารู้จักกันเวลาที่เราได้ยินผ่านหูหรือเห็นจากกระสอบปุ๋ยเม็ดหว่าน นะครับไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุอาหารกลุ่มที่สองคือธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองก็คือแคลเซียม แมกนีเซียม ซัลเฟอร์ กลุ่มที่สามก็คือธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารเสริมก็คือธาตุอาหารนอกจากธาตุอาหารหลักอาหารรองก็อย่างเช่นซิงค์ โบรอน โมลิบดีนัม และธาตุอื่นๆอีกหลายๆตัวนะครับ ธาตุอาหารทั้งสามกลุ่มนี้นะครับความต้องการของพืชต่อธาตุอาหารเนี่ยมันก็เรียงลำดับกันไปเลยนะครับ ธาตุอาหารหลักพืชก็ต้องการมาก รองลงไปก็คือธาตุอาหารรอง รองลงไปน้อยสุดก็คือธาตุอาหารเสริม พืชขาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องการในปริมาณที่น้อยลดหลั่น ไปตามๆกัน ธาตุอาหารหลักเป็นธาตุอาหารที่พืชมีความต้องการสูง เพราะว่าพืชใช้ประโยชน์จากธาตุอาหารหลักโดยตรง โดยเฉพาะ เอ็น พี เค ถ้าจำง่ายๆ N ไนโตรเจนก็คือเร่งต้นเร่งโตนะครับ P ก็คือรากกับดอก K ก็คือคุณภาพผลผลิต นะครับ สามตัวนี้มีความสำคัญกับ การปลูกพืช เป็นหลักนะครับ เราเลยเรียกมันว่าธาตุอาหารหลัก พืชมีความต้องการสูงและสูญเสียและพืชใช้ประโยชน์เยอะ นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อเนี่ย ผมก็ขอให้เราพิจารณาเวลาที่จะเลือกซื้อเนี่ย ก็เลือกเอาตามความสำคัญของความต้องการพืชนะครับ ถ้างบประมาณในการลงทุนของเราเราต้องการใช้เพื่อลงทุนในการเกษตรเนี่ย ก็ขอให้พิจารณาให้ความสำคัญกับธาตุอาหารหลักเป็นหลักนะครับ ส่วนธาตุรองธาตุเสริมเนี่ย พืชขาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีความต้องการมาก เราก็สามารถเลือกใช้แบบถูกๆก็ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไว้ว่า ฉีดพ่นทิ้งปี๊บละห้าบาทอย่างเงี้ย นะครับ ก็เคยทำคลิปวิดีโอเก่าๆเล่าให้ฟังไว้แล้วนะครับ เป็นซองเล็กๆก็ใช้ได้ นะครับ เพราะว่าพืชต้องการในปริมาณน้อย แต่มันขาดไม่ได้นะครับ ก็ฉีดพวกนั้นได้ ปุ๋ยที่ขายอยู่ตามร้านสารเคมีเกษตรนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นหลายแบบนะครับ เอาแค่ธาตุอาหารหลักก่อนละกัน นะครับ ธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค เนี่ยมันจะถูกขายหลายแบบนะครับ แบบแรกนะครับ คือปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเม็ด หรือเป็นปุ๋ยที่อยู่ในกระสอบที่เราซื้อมาใช้กัน นะครับ กระสอบหนึ่งก็หลายร้อยอยู่นะครับ หนักประมาณ ห้าสิบ กิโล ปุ๋ยเม็ดหว่านพวกนี้นะครับ เวลาที่ขายกันเป็นกระสอบเนี่ย ส่วนมากเลยนะครับ จะเป็นปุ๋ยที่ให้ธาตุอาหารหลัก นะครับ ก็คือ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แต่จะมีบางประเภทนะครับ ที่เขาเอามากรอกใส่ถุงขายแล้วเขียนว่าเป็นธาตุอาหารรอง ซึ่งเขาอาจจะเอา วัตถุอะไรก็ตามนะครับ ที่ให้ธาตุอาหารมาขึ้นรูปปั้นเม็ด แล้วก็เอามาขายเป็นปุ๋ยกระสอบนะครับ โดยขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง หรือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารเสริม ซึ่งการขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ยไม่ผิดนะครับ แต่ว่า เวลาเราใช้ก็กลับไปตรงจุดที่ผมว่านะครับ ธาตุอาหารรองเสริมเป็น ธาตุอาหารที่พืชต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้ น้อยในที่นี้ น้อยในที่นี้คือน้อยจริงๆนะครับ ฉะนั้นแล้วการที่เราจะไปเอาปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารรองอาหารเสริมมาเป็นกระสอบจำนวนมากแล้วหว่านลงไปในพื้นที่เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฉะนั้นเวลาที่จะเลือกซื้อปุ๋ยไปหว่านเนี่ย ให้พิจารณาดูก่อนนะครับว่าเป็นปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อผิดมาเนี่ยมันจะไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ปุ๋ยเคมีที่เป็นกระสอบเป็นธาตุอาหารหลักที่ผมว่า เอ็น พี เค เนี่ยนะครับ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ เวลาที่ขายกันอยู่ในร้านเคมีอ่ะมันก็จะเป็นปุ๋ยเบ้ากับปุ๋ยคอมพาวด์ ปุ๋ยเบ้าเนี่ยเรียกง่ายๆว่าก็คือปุ๋ยเคล้าปุ๋ยผสม นั่นเองเบ้ากับเคล้าเนี่ยทำความเข้าใจง่ายว่าเออเบ้าก็คือเคล้าเคล้าก็คือผสมนะครับ ปุ๋ยผสมเนี่ยก็ความหมายง่ายๆก็คือเอา N มี เอ็น พี เค ใช่ไหมครับ ก็ไปสั่งแม่ปุ๋ยที่มี N แม่ปุ๋ยที่มี P และแม่ปุ๋ยที่มี K เอามาผสมกัน พอปุ๋ยเบ้าเป็นปุ๋ยที่มีการเอาแม่ปุ๋ยมาผสมกันเนี่ย มันก็เลยทำให้ปุ๋ยที่เราเรียกว่าปุ๋ยเบ้าที่อยู่ในกระสอบเนี่ย เป็นปุ๋ยที่มีหลายสีในกระสอบนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับว่าปุ๋ยเบ้าเป็นแบบนี้ ส่วนปุ๋ยคอมพาวด์เนี่ยมันมีกระบวนการในการที่ทำให้ เอ็น พี เค ที่มีสีต่างกันเนี่ยผสมรวมอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ เราเลยจะเห็นว่าปุ๋ยคอมพาวด์หรือปุ๋ยที่เป็นยี่ห้อดังๆที่เขาขายราคาสูงกว่าเนี่ยนะครับ เป็นปุ๋ยที่ตัวเม็ดปุ๋ยเนี่ยมีสีสีเดียว ข้อแตกต่างระหว่างปุ๋ยเบ้ากับคอมพาวด์ก็คือเรื่องที่ผมว่าเนี่ยแหละครับ โดยตัวกระบวนการของการผลิตเนี่ยมันต่างกัน ปุ๋ยเบ้าก็เอาแค่เอามาเทผสมแล้วก็กรอกใส่ถุงขึ้นทะเบียนกรอกใส่ถุงแล้วก็ขาย ปุ๋ยคอมพาวด์มันมีกระบวนการผลิตที่จะต้องทำให้ปุ๋ยมันอยู่ในเม็ดเม็ดเดียวนะครับ ฉะนั้นราคาต้นทุนของปุ๋ยสูตรเดียวกันนะครับ เป็นเบ้ากับเป็นคอมพาวด์มันเลยต่างกันจากกระบวนการทำแบบนี้นี่แหละครับ แล้วเวลาใช้ให้ผลต่างกันไหมครับ ต่างกันนะครับ เพราะว่าอย่างตัวปุ๋ยคอมพาวด์เนี่ยมันเป็นธาตุอาหารที่รวมอยู่ในเม็ดเดียวนะครับ เวลาที่มันปลดปล่อยมันปลดปล่อยธาตุอาหารทั้งสามตัวพร้อมๆกันนะครับ ในจุดจุดเดียวมันปล่อยธาตุอาหารออกมาสามตัว แต่ว่าถ้าเป็นตัวของตัวปุ๋ยเบ้าหรือปุ๋ยผสมเนี่ยที่มีหลายสีเนี่ยคือแต่ละเม็ดมันกระจายนะครับ ฉะนั้นเวลาการปลดปล่อยธาตุอาหารมันจะปลดปล่อยไม่พร้อมกันนะครับ พืชก็ดูดไปกินไม่พร้อมกัน แล้วอีกข้อหนึ่งข้อสำคัญนะครับ ที่มันจ่ายแพงกว่าที่เราได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ การที่มันเป็นปุ๋ยคอมพาวด์เนี่ยหรือเป็นปุ๋ยที่เม็ดเดียวมีหลายธาตุรวมกันเนี่ยมันสามารถควบคุมการปล่อยธาตุอาหารได้นะครับ จะให้มันละลายช้าละลายเร็วแบบนี้มันทำได้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นว่าบางพื้นที่จะชอบปุ๋ยยี่ห้อนี้ บางพื้นที่ชอบปุ๋ยอีกยี่ห้อหนึ่ง มันขึ้นอยู่กับสูตรและวิธีการในการที่ทำให้ปุ๋ยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ปลูกพืชอะไรจะใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยก็ลองเอาข้อพิจารณาตรงนี้เอาไปพิจารณาด้วยละกันนะครับ เพราะว่ามันมีราคาที่ต่างกันนะครับ ถ้าเราอยากจะเซฟเงินนิดนึง แล้วมองว่าการใช้ปุ๋ยผสมปุ๋ยเบ้าเนี่ย มันก็น่าจะได้ผลใกล้เคียงกัน ก็เลือกใช้ปุ๋ยเบ้าได้ครับ เพราะปุ๋ยเบ้าราคามันจะถูกกว่าเยอะพอสมควรเลยล่ะ นอกจากธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค เนี่ยมันจะถูกขายในรูปแบบของเป็นเม็ดหว่านแล้วนะครับ มันยังถูกขายเป็นลักษณะของการฉีดพ่น โดยการเอาไปผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นทั้งแบบผงและแบบน้ำนะครับ แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลัก แล้วก็มี เอ็น พี เค เหมือนกัน ประเภทนั้นเหมาะสมสำหรับการเอาไปฉีดพ่นในต้นพืช หรือถ้าใครอยากจะหว่านลงดินก็ได้ครับ มีตังแล้วอยากจะลงทุนเยอะหว่านลงดินก็ได้ หลักๆก็คือวิธีการก็คือใกล้เคียงกันนะครับ คือสูตร สาม ตัว เอ็น พี เค เนี่ยก็เลือกใช้ตามจังหวะของพืชนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้โตแล้วก็เน้นตัวหน้านิดนึง ต้องการรากดอกก็เน้นตัวกลาง ต้องการคุณภาพผลผลิตก็ไปเน้นตัวท้ายคือตัว เค แทน มันก็ดีกว่าปุ๋ยกระสอบที่เป็นเม็ดหว่านที่เอาไปหว่าน เพราะว่าพวกนี้มันฉีดเข้าทางใบและพืชเอาไปใช้ได้เร็วกว่าการดูดขึ้นจากทางรากนะครับ ราคาก็อาจจะถูกบ้างแพงบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ ส่วนท่านที่จะเลือกใช้อย่างน้ำหรืออย่างผงเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกเลย เพราะว่าเมื่อมันเป็น เอ็น พี เค ที่ใกล้เคียงกันธาตุอาหารใกล้เคียงกัน ก็ไม่ค่อยได้ผลต่างกันเท่าไหร่ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็การละลายเท่านั้นเองนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่เราเอามาฉีดพ่นกันเนี่ยครับ ก็มีทั้งอย่างผงอย่างน้ำเหมือนกัน ถ้าเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกัน อย่างน้ำกับอย่างผงใช้แล้วผลก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ และต้องจำเอาไว้นะครับ เน้นอีกทีหนึ่งว่าพืชต้องการเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ขาดไม่ได้เท่านั้นเอง ฉะนั้นถ้าเราใส่แบบน้ำแบบผงในราคาประหยัดไปเรื่อยๆเนี่ย อาการขาดธาตุโอกาสที่จะขาดธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่มันอาจจะมีความจำเป็นต้องเติมธาตุรองธาตุเสริมในบางจังหวะเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นซิงค์อย่างเช่นแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะไรพวกนี้นะครับ มันมีบางจังหวะเท่านั้นเองนะครับที่ต้องเติม แต่ถ้าเราฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอเนี่ย พืชจะแสดงอาการขาดได้ค่อนข้างน้อยครับ เรื่องการเลือกซื้อเลือกใช้ของ ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารหลักรองเสริมเนี่ยสำหรับการฉีดพ่นเนี่ยก็เหมือนกับการเลือกปุ๋ยเม็ดที่เป็นกระสอบอย่างที่ว่านะครับ ให้เราโฟกัสเลือกปุ๋ยที่จะเอามาฉีดพ่นทางใบนะครับ เป็น เอ็น พี เค เป็นหลักนะครับ ส่วนเราจะผสมอะมิโน จะผสมสาหร่ายสกัด จะผสมอะไรก็ตามที่เป็นสารเสริมหรือสาร อะไรก็ตามที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับอันนั้นให้เป็นเรื่องรอง นะครับใช้ปุ๋ยแม่ปุ๋ย เอ็น พี เค เป็นหลักนะครับแล้วเอาตัวอื่นๆเสริมผสมฉีดไปด้วยนะครับเพื่อให้มันแค่เสริมประสิทธิภาพนะครับเพราะพืชจะใช้ประโยชน์โดยตรงจากธาตุอาหารหลักเป็นหลักนะครับแล้วก็เวลาที่จะเลือกปุ๋ยธาตุอาหารหลักไปฉีดพ่นเนี่ยนะครับถ้ามีธาตุอาหารที่ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับผลที่ออกมาจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นเวลาที่เลือกก็เลือกตามงบประมาณได้เลยนะครับลองอ่านฉลากสักนิดนึงว่าไอ้ตัวนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วลองเทียบราคากันดูเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันไม่มากหรอกครับถ้าธาตุอาหารเท่ากันเวลาฉีดพ่นผลก็ออกมาก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ อ่ะมาถึงช่วงท้ายนะครับมันก็มีข้อสงสัยที่เป็นคำถามสำหรับ คนที่ใช้ปุ๋ย เคมีทุกคน นะครับหรือเป็นส่วนมากเลยเขาก็จะถามว่า ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วดินเสียจริงไหมอืม เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแปลงนี้ แปลงนี้เป็นแปลงข้างบ้านผมเองแปลงนี้เป็นแปลงที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ แล้วดูผลผลิตนะครับ ปีนี้เป็นปีที่มะม่วงมันมันติดดีมากอ่ะทีนี้บางต้นของเขาก็ไม่มีผลผลิตเลย นะครับ ต้องบอกกันนะครับแปลงนี้เขาไม่เคยได้รับการดูแลอะไรเลยแล้วเขาไม่เคยใช้ปุ๋ยใดๆเลยนะครับน่าจะเกือบ ผมว่าน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้ โดยหลักการแล้วนะครับมันบอกยากครับเพราะว่าอย่างแปลงนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ดินก็ไม่ อุดมสมบูรณ์ นะครับดินก็ไม่มีธาตุอาหาร นะครับกับแปลงที่ใช้ปุ๋ยเคมีมันก็มีธาตุอาหารและพืชก็ให้ผลผลิต นะครับส่วนจะตอบได้ไหมว่าดินเสียหรือไม่ดินเสีย ดินเสียในที่นี้ถ้าถ้าอธิบายว่ามันคือความอุดมสมบูรณ์ของดินอ่ะมันพังไหม ก็ดูอย่างแปลงเนี้ยไม่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย นะครับความอุดมสมบูรณ์ของดินมันก็ไม่ดีอะครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งผมว่าเรา ทำเกษตรเป็นธุรกิจ นะครับเราต้องการผลผลิตนะครับการใส่ปุ๋ยมันเป็นการ ทำให้มีผลผลิตดีขึ้นนะ นะครับผมว่าถ้าจะเลือกใส่หรือไม่เลือกใส่มันขึ้นอยู่กับ เราทำเกษตรเพื่ออะไรครับ โอเคการใส่ปุ๋ยเคมีมันอาจจะทำให้ดินเสียอย่างที่ทุกคนคิด ก็ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยอ่ะ นะครับผลผลิตที่มันออกมาก็ไม่ดี นะครับลูกก็ไม่ใหญ่ พอเราทำเป็นธุรกิจอ่ะพอผลผลิตไม่ดีขายไม่ได้ราคาเราก็ไม่ได้เงินนี่ครับ อันนี้คือข้อสำคัญแต่ถ้าเราทำเกษตรเพื่อ อุดมการณ์เกษตรอินทรีย์ มันก็คง ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรอกครับ เรื่องที่สองนะครับทำไมเราไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีล่ะ เพราะมาปุ๋ยอินทรีย์มันทำให้ดินดีนี่ ผมเคยทำคลิปอธิบายเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ว่ามันมีธาตุอาหารต่ำ เวลาเอาไปใช้ในแปลงแล้วเราต้องการให้ผลผลิตสูงๆ การใช้ปุ๋ย อินทรีย์มันตอบสนองเรื่องของการให้ผลผลิตสูงไม่ได้นะครับ มันเลยไม่เหมาะสำหรับการที่จะ ทำเกษตร เพื่อ ต้องการผลผลิต แต่ถ้าทำเกษตรเพื่อปลอดภัย แล้วไม่ได้แคร์เรื่องของปริมาณผลผลิตเนี่ย ผมว่ามันก็พอใช้ได้ นะครับ แต่สำหรับคนที่ ต้องทำเกษตรเพื่อ ผลผลิตดีๆ สูงๆ คุณภาพดีเนี่ย การใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นการมันตอบโจทย์ได้ดีกว่า เดี๋ยวพามาดูสวนที่บ้านนะครับ เป็นไง โอ้โห มะม่วง ปีนี้ติดดีมาก แต่ไม่รู้จะขายได้ราคาหรือเปล่า มีคำถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมว่ามันเป็นข้อสงสัยสำหรับคนที่ต้องการใช้ปุ๋ย ว่าเราจะเลือกใช้ปุ๋ยสูตรอะไรดี ผมบอกเลยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ตอบยาก นะครับ ในแง่ของการทำให้มันถูกต้องเป็นเรื่องยาก แต่ส่วนมากท่านที่รับรู้มาส่วนมากก็จะเป็นบริษัทปุ๋ยเขาขายตัวปุ๋ยมาให้ แล้วก็บอกลองใช้สูตรนี้สิ ใช้สูตรนี้สิ พอใช้แล้วถูกใจก็ใช้กันต่อมา แต่ถ้าวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยมันก็คือ โครงการที่เรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดของรัฐบาลนั่นแหละ ก็คือต้องเอาดินไปวิเคราะห์ก่อน ว่าดินที่เราปลูกพืชเนี่ยมันมีธาตุอาหารอะไรที่มันยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยเติมธาตุอาหารลงไป โดยการปรับสูตรของปุ๋ยเนี่ยไปตาม ธาตุอาหารในดิน มีตัวไหนน้อยพืชต้องการตัวนั้นเยอะก็ใส่เยอะ นะครับ ซึ่งสูตรแบบนี้มันก็จะทำให้ปุ๋ยที่ เราใส่เข้าไปเนี่ยมันตรงความต้องการของพืชมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมโครงการปุ๋ยสั่งตัดหรือ โครงการแบบนี้มันถึงได้หายไป แต่ถ้าทำขึ้นมาจริงๆแล้ว มองเห็นประโยชน์ของเกษตรกรจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ยจะได้ประโยชน์ เพราะว่าจะได้เลือกใช้ปุ๋ยได้ถูกต้องกับพืชที่ปลูกตามความต้องการของพืช แล้วก็ การสั่งตัดจำนวนมากเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นทุนของราคาปุ๋ยเนี่ย มันเป็นต้นทุนที่ลดลง นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมโครงการแบบนี้มันถึงหายไปเนาะ ฉะนั้นบอกเลยว่าตอบยากครับ มันไม่มีกฎตายตัวว่าจะต้องใช้ปุ๋ยสูตรไหนกับ พืชอะไร นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าดินมันขาดอะไรและพืชต้องการอะไรในขนาดนั้น นะครับ ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องลองปรับใช้จากหลักการที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าปุ๋ย เอ็น พี เค คืออะไรและมีความสำคัญกับพืชแบบไหนนะครับ ก็เอาหลักการนี้ไปปรับสูตรปุ๋ยตามที่ท่านต้องการให้พืชมันเป็น สุดท้ายข้อควรระวังสำหรับเรื่องของการใช้ปุ๋ยเนี่ย ผมว่าทุกคนใช้ปุ๋ยกันมาหลายปีอยู่แล้วล่ะแล้วก็ รู้จักการใช้ปุ๋ยกันเป็นอย่างดีแล้ว หลายๆอย่างที่ผมอธิบายบางท่านเนี่ยผมว่าน่าจะรู้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำ นะครับแต่บางท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ลองทำความเข้าใจดูกับเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับแต่ว่าหลักๆที่จะเน้นให้ท่านระวังก็คือเรื่องของการใช้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดหว่านหรือเป็นปุ๋ย ธาตุรองธาตุเสริมที่ฉีดพ่นทางใบเนี่ยในช่วงที่พืชอ่อนแอพืชเป็นเชื้อรา หรือพืชมีอาการผิดปกติมากๆเนี่ย นะครับขอให้เราเนี่ยนะครับดูแลพืชปลูกของเราให้กลับมาสู่สภาวะปกติก่อนนะครับแล้วค่อยบำรุง หลายๆคนเนี่ยเวลาที่ฉีดพ่นสารเคมีเนี่ย พืชเป็นโรคแล้วฉีดพ่นสารเคมีแล้วอยากจะบำรุงไปพร้อมกัน ก็ใส่พวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมหรือปุ๋ยเกล็ดลงไปด้วยพร้อมกับ สารป้องกันกำจัดโรคราในตอนที่พืชเป็นโรคราเนี่ย นะครับมันไม่ได้ทำให้อาการของพืชดีขึ้นนะครับมันทำให้โรครามากขึ้นนะครับอันนี้รวมทั้งปุ๋ยเม็ดด้วยนะครับถ้าพืชเป็นโรคหรือพืชมีอาการบางอย่างที่ผิดปกติกับเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้ ยังไงเนี่ยรักษา โรคพืชให้หายก่อนแล้วค่อยบำรุงทีหลังนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเจออาการโรคราลามมากขึ้นและพืชเนี่ยมีปัญหากับโรคและแก้ยากขึ้นนะครับ คือถึงแม้จะมีธาตุอาหารบางตัวที่สามารถฉีดพ่นไปพร้อมกับยาเชื้อราได้ นะครับและผมก็เคยฉีดพ่นนะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีเพราะว่าผมไม่รู้ว่าธาตุอาหารที่ ท่านซื้อไปใส่เนี่ยมันมีอะไรผสมมาบ้างแต่ตอนนั้นที่ผมฉีดพ่นเนี่ยเพราะผมรู้ว่า บริษัทผมผลิตอะไรออกมา แล้วผมเอาไปฉีดพ่นแล้ว ฉีดพร้อมเชื้อราได้โดยแก้เชื้อราได้ด้วยแล้วฟื้นต้นได้ด้วย นะครับแต่ว่าก็ไม่อยากแนะนำลงไปในคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่ากลัวไปซื้อมาแล้วมัน บริษัทเขาผสมอะไรมาแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ทำให้อาการดีขึ้นฉะนั้นตัดไปเลย นะครับขอให้รักษาโรคให้หายก่อนนะครับแล้วค่อยบำรุงต้นทีหลังหลังจากที่มีการ กำจัดโรคเสร็จหมดแล้วนะครับ พามาดูมะม่วง ในสวนนะครับ จะบอกให้ว่า คืออันนี้คือมะม่วงแรด สวนที่บ้านเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตรงสวนนี้มันเป็นปลูก ไม่ได้ทำเป็นอาชีพเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมะม่วงติดดกติดดีมากเลย นะครับ เพราะว่าสภาวะอากาศมันเอื้ออำนวย นะครับแต่ มะม่วงเนี่ยพอมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย มะม่วงแรดเนี่ย สมัยที่ทำสวนแล้วก็ทำเป็นอาชีพหลักๆเนี่ยใส่ปุ๋ยเยอะๆมะม่วงแรดเนี่ยลูกใหญ่นะ แต่พอทำสวนแล้วเนี่ยพอไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะ ไอ้แรดแก่สุกบ้านผมจะลูกประมาณนี้แหละ นะครับหรือดีไม่ดีปีไหน อา อากาศไม่ดีเนี่ยลูกมันเล็กกว่านี้อีก นะครับก็จะแบ่งเอาไว้สำหรับ คนที่รู้จักเอาไปกินบ้างหรือบางที แรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยเขาแถวๆเนี้ยบ่อกุ้งบ่อกุ้งอะไรก็ทำอยู่แถบเนี้ยเขามาขอเราก็ให้เขาไปกินบ้างนะครับเพราะมะม่วงมันติดดกแล้วยิ่งปีนี้ติดดกขนาดนี้นะครับถ้าอยากให้ลูกใหญ่ๆหน่วยใหญ่ยังไงก็ต้องใช้ปุ๋ยครับ เพราะว่ามันติดดกแล้วก็ธาตุอาหารในดินเนี่ยพอไม่ได้ใส่มานานๆหลายๆปีเนี่ยผมว่าธาตุอาหารในดินมันมีน้อย นะครับฉะนั้นถ้าใครจะทำเกษตรเอาผลผลิตเอาราคาเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับยังไงก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลักแล้วการเลือกใช้ปุ๋ยเคมีก็เอาตามอย่างที่ผมว่านะครับธาตุอาหารหลักคือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเสริมก็คือรองเสริมให้ความสำคัญกับธาตุอาหารหลักนะครับเอาเงินไปลงทุนในส่วนของธาตุอาหารหลักเพราะว่าธาตุอาหารหลักเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมากและมันแสดงผลได้ชัดเจนเวลาที่เราใส่ลงไป นะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว คลิปตอนหน้าเนี่ยเรายังอยู่กันในเรื่องนี้อยู่นะครับเรื่องของของที่ขายอยู่ในร้านสารเคมีเกษตรแต่ตอนหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โหเห็นไหมฮะ มันดกมากเลยอ่ะเพราะว่าปีนี้มันหนาวนาน มันหนาวนานปั๊บ มะม่วงลูกอย่างเยอะเลยแต่คิดว่ายังไงก็ลูกเขานี้แหละครับเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ